ครับเมื่อเราทำความรู้จักกับโมดูลต่างๆแล้วนะครับ ซึ่งในตอนที่ห้านะครับ ผมก็จะเน้นโมดูลที่ชื่อว่า Module Develop นะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่ง Module Develop นะครับ จะมีเครื่องมือต่างๆนะครับ ที่ใช้ในการแต่งภาพ ซึ่งจะอยู่ในโมดูลนี้ทั้งหมดนะครับ เราจะมาเริ่มทำความรู้จักกับ Module Develop นะครับ ก่อนอื่นครับ ผมก็จะต้องขออธิบายเครื่องมือคร่าวๆนะครับ ว่ามีขนาดการใช้งานเป็นยังไงนะครับ มาดูอันแรกกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือ histogram นะครับ histogram มีหน้าที่ไว้แสดงความสว่างของภาพนะครับ แล้วก็ส่วนด้านล่างนี้ครับ ก็แสดงรายละเอียดของกล้องถ่ายภาพ การตั้งกล้องในเรื่องของ ไอ เอส โอ หรือว่าค่า f-stop ค่า speed shutter ที่เราถ่ายภาพนี้ครับ ส่วนต่อมานะครับ ด้านนี้นะครับ อันแรกเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมคลิกเข้าไปนะครับ อันนี้นะครับไว้สำหรับการ crop ภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง crop ดูให้ดูนะครับ พอ crop เสร็จก็ enter นะครับ ส่วนตัวที่สองอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอคลิกนะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับ อันนี้นะครับก็คือไว้สำหรับลบริ้วรอยนั่นเองนะครับ อย่างเช่นลบฝุ่นในภาพนะครับ ซึ่งผมจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ Photoshop ในการลบฝุ่นนะครับ จะมีความ smooth มากกว่านะครับ ส่วนต่อมานะครับ อันนี้ก็คือปุ่มลดตาแดงนั่นเองนะครับ ไว้สำหรับลดตาแดงในภาพนะครับ และตัวต่อไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือ Graduate Filter นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นภาพทิวทัศน์หรือว่าภาพที่ต้องการเพิ่มสีสันของโทนภาพนะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีลักษณะการใช้งานคล้ายๆกับฟิลเตอร์ครึ่งซีกนั่นเองครับ จะไว้เพิ่มโทนสีในส่วนของด้านบนและด้านล่างนะครับ อย่างเช่นการเพิ่มสีทองฟ้านะครับ สมมุติว่าถ้าเราถ่ายมาสีสีทองฟ้าดูแบบสีฟ้าแบบยังไม่เป็นฟ้านะครับ เราก็จะใช้ Graduate Filter เนี่ยครับเร่งสีฟ้าสามารถเพิ่มสีฟ้าให้เข้มขึ้นนั่นเอง ในส่วนต่อมานะครับ อันนี้นะครับไว้สำหรับแก้ไขเฉพาะจุดนะครับ ซึ่งจะใช้ตัวนี้นะครับ การแก้ไขภาพเฉพาะจุดนั่นเอง อย่างเช่นผมทำให้ดูนะครับ ผมจะแก้ไขเฉพาะช่วงใบหน้าตรงนี้นะครับ ผมก็ไปวงที่ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าผมต้องการให้ภาพมืดลงหน่อยนะครับครับ คลิกที่ invert ภาพนะครับ ภาพก็จะไปแก้ไขตรงใบหน้านะครับ สังเกตตรงใบหน้านะครับ จะเพิ่ม ให้สว่างหรือให้มืดก็ได้นะครับ เฉพาะจุดนะครับถ้าผมไม่อยากแก้ไขตรงนี้ ผมอยากมาแก้ไขส่วนตรงดอกไม้นี้ครับเฉพาะจุด ผมก็เลื่อนที่ exposure นะครับ สังเกตนะครับว่าจะสว่างแค่ตรงนี้ตรงเดียวนะครับ ส่วนอื่นก็ยังคงเดิมอยู่นะครับ แล้วถ้าเราอยากให้ สิ่งที่เราแต่งไปแล้วกลับคืนค่าเดิมครับ ผม สอนทริคตรงนี้ง่ายๆนิดนึงครับ ก็คือดับเบิลคลิกตรง จุดตรงกลางนี้ครับดับเบิลคลิกนะครับ ก็จะกลับมาที่เดิมนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ